เสียงอ่านเรื่อง หน้าไม้อาคม อ่านโดยหมง มองเลซุง ในวันนั้นไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรมาดลใจผมให้ปีนขึ้นไปเปิดดูหีบบนหิ้งผีครูของปู่ ซึ่งหิ้งผีครูนั้นถือว่าเป็นที่เก็บสิ่งศักดิ์สิทธิ์และสรรพวิชาของบรรพบุรุษที่ตกทอดมาจากรุ่นสู่รุ่นหลายชั่วอายุคน ซึ่งลูกๆหลานๆภายในบ้านต้องให้ความเคารพยำเกรงอย่างสูงสุด ภายในหีบผีครูของปู่นั้นมีข้าวของอยู่หลายอย่างที่ถูกเก็บเอาไว้ เช่น ปั๊บใบลาน ซึ่งก็คือตำราคาถาอาคม รวมไปถึงสูตรยาสมุนไพรโบราณต่างๆ มีทั้งตะกรุดผ้ายัน และอีกหลายอย่างที่ผมไม่รู้จักไม่เคยเห็นมาก่อน นอกจากนั้นก็ยังมีขันหน้าไม้กับกล่องใส่หัวลูกศรเหล็กอยู่ในนั้นอีกด้วย และไม่รู้เหมือนกันอีกนั่นแหละว่าผีหาซาตานตนใด มันสิงใจผมให้ลากเอาหน้าไม้ที่ว่านั้นลงมาเล่น พอเล่นไปเล่นมาอาผมก็ดันมาเจอเข้าพอดี เลยเป็นเรื่องไปทั้งบ้านละทีนี้ ผมก็เลยตกเป็นจำเลยไปตามระเบียบ เอ็งนี่ชักจะเอาใหญ่แล้วนะ เล่นไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง คุณย่าที่ปกติแล้วจะรักเอ็นดูและคอยปกป้องผมมาโดยตลอด ตวาดใส่แหวนแหวน แม่ไม่ต้องไปโอ๋มันอีกล่ะ ดูสิ ดูหลานรักของแม่ ชักจะเหิมเกริมเกินไปละ งานนี้ผมโดนรุมด่าซะยับเยินชนิดที่ว่าไม่มีโอกาสได้งงหัวเลยทีเดียว แต่มีอยู่คนเดียวเท่านั้นที่ไม่พูดกับผมสักแอะตั้งแต่เกิดเรื่อง ก็คือปู่นั่นเอง แกนั่งปั้นหน้าราบเรียบอยู่อย่างนั้น จนทุกคนที่รุมด่าผมเขาด่าจนเบื่อแล้วก็เลยแยกย้ายกันไป เหลือแต่ปู่เพียงคนเดียว ผมจึงค่อยๆคลานเข้าไปหาแก ก่อนที่จะก้มลงกราบที่ตักเพื่อขอขมาในสิ่งที่กระทำลงไปด้วยความจริงใจ ปู่ผมขอโทษจริงๆนะ ต่อไปจะไม่ทำอีกแล้วครับ ผมขอขมาปู่ด้วยละกัน เอ็งไม่ต้องมาขอขมาข้าหรอก โน่นไปขอขมากับผีครู ผีปู่ผีย่าโน่น พอพูดจบสักพักแกก็จัดแต่งเครื่องเซ่นไหว้ อันมีข้าวตอกดอกไม้ธูปเทียนเป็นต้น มายัดใส่มือผม หลังจากนั้นจึงพาผมเข้าไปขอขมาลาโทษต่อดวงวิญญาณของบรรพบุรุษ และครูบาอาจารย์ที่คอยปกปักรักษาดูแลหีบผีครูในห้องนอนของแก เมื่อทำพิธีขอขมาเสร็จ และนำเอาหน้าไม้ที่ผมเอามาเล่นนั้นกลับไปเก็บไว้ในหีบเหมือนเดิมเรียบร้อยแล้ว แกก็ชวนผมออกมานั่งคุยกันที่หัวบันไดบ้าน ที่ที่ผมชอบมานั่งเล่นอยู่เป็นประจำนั่นแหละ เอ็งรู้ไหมว่าหน้าไม้คันนั้นน่ะมันมีประวัติเป็นมายังไง ผมได้แต่ส่ายหน้าแทนคำตอบ หน้าไม้คันนั้นเดิมทีมันเป็นของปู่ข้าก่อนที่จะกลายมาเป็นสมบัติตกทอดมาจนถึงทุกวันนี้ เอ็งอยากจะรู้เรื่องของมันหรือเปล่าล่ะข้าจะเล่าให้ฟัง อยากรู้สิครับปู่ผมรู้สึกตื่นเต้นจนออกนอกหน้า เมื่อจะได้มีโอกาสฟังเรื่องราวเรื่องเล่าจากปู่อีกครั้งหนึ่ง รอยยิ้มของแกที่เผยให้เห็นออกมานั้นมันทำให้ผมผ่อนคลายกังวลในเรื่องวีรกรรมของตัวเองลงไปได้อโขเลยทีเดียว หลังจากที่ปู่นั่งครุ่นคิดอะไรบางอย่างครู่หนึ่งแกก็เริ่มเกริ่นนำถึงเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับหน้าไม้นั้นว่า ในสมัยโน้นปืนเป็นของที่หายากและราคาแพงมาก พวกพรานบ้านป่าอย่างเราๆน้อยคนนักที่จะมีไว้ในครอบครอง ส่วนมากก็จะใช้ธนูหรือไม่ก็หน้าไม้นี่แหละเป็นเครื่องมือในการล่าสัตว์ในตอนแรกๆที่ข้าเริ่มเป็นพรานข้าก็ทำหน้าไม้ไว้ใช้เองแต่มันก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นัก พอเริ่มโตขึ้นมาอีกหน่อยพ่อก็เลยยกคันหน้าไม้ของแกให้มา และสั่งกำชับนักหนาว่าให้ดูแลรักษาไว้ให้ดี เพราะมันเป็นสมบัติตกทอดมาจากปู่ของข้าอีกที พ่อข้าบอกว่าหน้าไม้คันนี้มีความพิเศษกว่าหน้าไม้ธรรมดาทั่วไปเพราะว่ามันได้ผ่านการปลุกเสกโดยครูบาอาจารย์ผู้มีอาคมเข้มขลัง นอกจากจะมีประโยชน์ในการล่าสัตว์แล้วยังมีสรรพคุณเป็นเครื่องรางป้องกันภัยในหลายๆด้านอีกด้วย แบบว่าเอาไว้สู้กับผีใช่ไหมฮะปู่ ผมถามแทรกขึ้นในตอนนั้น ใช่แล้วล่ะเออเอ็งนี่ก็ฉลาดไม่เบาเสียแต่เกมโกงนี่แหละ ปู่ยกมือข้างหนึ่งขึ้นมาลูบหัวผมมาเบาจนผมรู้สึกขนลุกซู่ไปทั้งตัว ก่อนที่แกจะเริ่มเล่าต่อ แต่ในตอนนั้นนะข้าก็ไม่ได้ใส่ใจในเรื่องที่ว่านี้นักหรอกแค่ได้หน้าไม้คันใหม่มาข้าก็ดีใจถมเทแล้ว แถมหน้าไม้คันนี้ยังหมานัก เข้าป่าทีไรไม่เคยหรอกที่จะกลับเข้าบ้านมือเปล่านะ แล้ววันหนึ่งข้าก็ได้เห็นกับตาตัวเอง ว่าหน้าไม้ที่ได้รับมาจากพ่อนั้นมันมีดีจริงๆมันเกิดอะไรขึ้นหรือครับปู่ เรื่องมันก็มีอยู่ว่า ในวันนั้นข้ากับไอ้อาจสองคนได้พากันขึ้นไปล่าสัตว์บนม่อนสูงซึ่งในสมัยนั้นมันยังคงเป็นป่ารกทึบไม่เหมือนสมัยนี้หรอก เมื่อก่อนป่าบนม่อนสูงมีสัตว์ป่าน้อยใหญ่อยู่อาศัยและออกหากินอยู่ทั่วไป แต่ไม่รู้ว่าวันนั้นเป็นอะไร ข้าสองคนพากันเดินตระเวนป่ากันอยู่ครึ่งค่อนวันก็ยังไม่เห็นสัตว์อะไรออกมาให้ยิงเลยสักตัว ทำเอาข้ากับไอ้อาจเริ่มจะถอดใจ และกำลังจะกลับออกจากป่ากันแล้ว ในขณะที่เดินลัดเลาะลงมาจากม่อนสูงอยู่นั่นเองจู่ๆก็มีหมูป่าโทนตัวเบ้อเร่อเลยโผล่ออกมายืนจังก้าดักหน้าพวกข้าสองคนเอาไว้ มันยืนนิ่งจ้องเขม็งมาทางพวกข้าอยู่ห่างไปราวๆเจ็ดแปดวาถึงจะได้ โชคยังดีที่เห็นตัวมันเสียก่อนเพราะถ้าขืนจะเอกันในระยะใกล้กว่านี้คงได้เป็นเรื่องใหญ่แน่ๆตอนนั้นต่างฝ่ายต่างยืนคุมเชิงกันอยู่พักใหญ่ข้ากับไอ้อาจก็อาศัยช่วงเวลานั้นแหละขึ้นสายและใส่ลูกศรหน้าไม้กันเอาไว้ก่อน เพราะใจจริงแล้วถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็ไม่อยากไปยุ่งอะไรกับไอ้พวกหมูป่าในขณะที่อยู่บนพื้นดินแบบนี้ โดยเฉพาะหมูโทนฤทธิ์เดชมันขึ้นชื่อนัก แต่ถ้านั่งห้างมันก็อีกเรื่องหนึ่ง ลำพังแค่หน้าไม้ที่ถืออยู่ในมือน่ะเอามันไม่ค่อยอยู่หรอกพวกข้าก็คอยแต่ภาวนานึกอยู่ในใจขอให้มันหลีกเลี่ยงไปเสียให้พ้นพ้น สุดท้ายแล้วมันไปไม่ปู่ไปกับผีอะไรล่ะนึกภาวนายังไม่ทันจบเลยมันก็พุ่งปราดเข้าใส่พวกข้าสองคนหมายเอาตายคาคมเขี้ยวมันเลยล่ะ ข้ากับไอ้อาจวิ่งไปหลบหลังต้นไม้แทบไม่ทันแน่ แล้วทำไมไม่ยิงมันล่ะปู่ ยิงทันซะที่ไหนกัน มันพุ่งเข้ามาอย่างรวดเร็วขนาดนั้น ทีนี้พอมันพลาดในครั้งแรกมันก็กลับลำหันมาจะเล่นงานพวกข้าอีกรอบ นั่นแหละถึงจะเป็นทีของเราบ้าง ตอนที่มันพุ่งเข้ามาอีกพอได้ระยะข้ากับไอ้อาจก็ปล่อยลูกศรสวนออกไปทันควัน แต่เพราะความรีบร้อนเกินไปทำให้ลูกศรสองดอกนั้นไม่เข้าจุดตายแค่ทำให้มันชะงักไปเท่านั้นเอง ในจังหวะนั้นพวกข้าก็รีบขึ้นสายบรรจุลูกศรเข้าไปใหม่อย่างเร่งรีบแข่งกับเวลา เมื่อมันห่อตะบึงเข้ามาอีกรอบจึงถูกลูกศรของพวกข้าพุ่งเข้าเสียบหน้าอกอย่างจังคราวนี้ไอ้หมูโทนนั่นถึงกับหัวทิ่มดินแบบหมดสภาพไปเลย ตอนแรกข้าก็คิดว่าคงเอามันอยู่ได้แน่แล้วแต่ที่ไหนได้มันกลับตะเกียกตะกายลุกขึ้นเผ่นเข้าโคงไปจนได้ เอายังไงดีวะไอ้แก้ว ไอ้อาจปราดเข้ามาถามอย่างร้อนรนเมื่อเห็นว่าเจ้าหมูโทนบาดเจ็บตัวนั้นเพ่นตะเลิดลับตาไปแบบนั้น มันกลายเป็นหมูลำบากไปเสียแล้วยังไงยังไงเราก็ต้องตามไปล้มมันให้ได้ ไปกันเถอะ หลังจากนั้นข้ากับไอ้อาจก็ออกติดตามหมูโทนบาดเจ็บตัวนั้นโดยตามรอยเลือดของมันไปเรื่อยๆ ออกตามรอยมันนานนับชั่วโมงก็ไม่เจอตัวสักที เห็นแต่รอยเลือดที่กองอยู่กับพื้นยามที่มันหยุดพักเป็นช่วงๆเท่านั้นเอง และในขณะที่กำลังติดตามร่องรอยที่ส่อแววว่าใกล้จะเจอตัวแล้วนั้น ท้องฟ้าเบื้องบนก็เกิดมืดครึ้มขึ้นมาอย่างกระทันหันโดยไม่มีทีท่ามาก่อน เสียงฟ้าร้องครืนครืนดังมาแต่ไกลซ้ำยังเกิดประกายฟ้าแลบแปรปราบขึ้นตามซอกหลืบของกลุ่มเมฆสีตะกั่วตัดนั่น บ่อยครั้งมากขึ้น บางตอนก็มีพายุ ฟ้าผ่าเปรี้ยงปร้างดูน่ากลัว และเมื่อพยับเมฆฝนกดตัวลอยต่ำลงเรื่อยๆข้ากับไอ้อาจก็เลยตัดสินใจเลิกล้มการติดตามเจ้าหมูป่าตัวนั้นลงชั่วคราว แล้วเสาะหาที่กำบังฟ้าฝนที่คาดว่าต้องตกแน่ๆกันเสียก่อน เดชะบุญที่พวกข้าไปเจอชะง่อนผาลักษณะคล้ายเพิงหมาแหงนแห่งหนึ่งเข้าพอดีจึงได้พากันเข้าไปหลบอยู่ในนั้น แค่คล้อยหลังเพียงนิดเดียวฝนห่าใหญ่ก็เทจักจักจักลงมาอย่างไม่ลืมหูลืมตา ราวกับฟ้ารั่วเลยทีเดียว ไอ้ฝนห่านี่อยู่ไม่อยู่ก็ตกก็เสียดื้อๆแถมยังตกหนักต่างหาก ไอ้อาจที่หอบอกนั่งจุกอยู่ตรงซอกหนึ่งของผาเงิบไม่วายออกปากบ่นอย่างหงุดหงิด ฝนหลงฤดูก็แบบนี้ละวะ นึกอยากจะตกมันก็ตกเองอย่าไปหงุดหงิดเอาอะไรกับฟ้าดินอากาศเลย อันที่จริงข้าเองก็นึกเห็นพ้องไปกับไอ้อาจมันเหมือนกันแหละแต่ก็ทำเป็นพูดเหมือนไม่ใส่ใจอะไรทั้งๆที่ลึกๆแล้ว ก็รู้สึกสังหรณ์ใจยังไงชอบกลอยู่ เวลาผ่านไปนานโขฝนที่เทลงมาอย่างบ้าคลั่งก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะซาเม็ดลงง่ายๆ ความคลุมเครือและความหนาวเย็นของอากาศทำให้ทั่วหัวระเหงที่ตายังพอมองเห็นดูน่าวังเวงมากขึ้น แต่ก็นับว่าโชคยังพอเข้าข้าง ที่มีขอนไม้กิ่งไม้แห้งอยู่ในบริเวณเพิงผานั้นด้วย หลังจากที่ได้ก่อไฟขึ้นจึงพอช่วยให้คลายหนาวลงได้บ้าง ในตอนนั้นข้าสองคนก็ไม่รู้จะทำอะไร จึงได้แต่นั่งเจ้าปล่อยความคิดให้มันล่องลอยไปเรื่อยๆ ไม่รู้ว่าป่านนี้ไอ้หมูป่านั่นไปมุดหัวตายที่ไหนแล้วก็ไม่รู้ ในที่สุดความมืดของค่ำคืนก็เข้ามาเยือน และฝนก็ขาดเม็ดแล้ว แต่ทั้งข้าและไอ้อาจก็กลับออกมาจากป่าไม่ได้เสียแล้วในเวลานั้น มันเป็นการเสี่ยงเกินไปที่จะออกย่ำป่าในตอนกลางคืนถึงแม้ว่าเราจะคุ้นเคยกับป่านี้เป็นอย่างดีก็ตามที ในที่สุดเองกับข้าก็ต้องนอนกันกลางป่าจนได้ เฮ้อเวรแท้ๆ ไอ้อาจเริ่มบ่นขึ้นมาอีกครั้งหลังจากที่เงียบเสียงไปนาน เองจะบ่นไปทำไมวะนอนก็นอนสิ ทำเป็นไม่เคยไปได้ที่ข้าพูดเนี่ยก็เพราะกลัวว่าพวกที่บ้านจะเป็นห่วงเอานะสิและอีกอย่าง ตอนนี้ข้าก็ชักหิวแล้วด้วย ว่าไม่ว่าเปล่าท้องของไอ้อาจก็ร้องจอกๆขึ้นมาให้ได้ยิน จริงๆเลยเองนี่ เรื่องนั้นไม่ต้องเป็นห่วงหรอก ในย่ามข้ายังมีของกินอยู่ ไอ้อาจมันออกอาการดีใจแทบจะลุกเต้นเมื่อข้าบอกเขาไปแบบนั้น ถึงแม้จะไปไหนไม่ได้ในยามนี้ก็ยังดีที่มีของกิน ข้าว่าไอ้อาจมันก็คงคิดแบบนั้นเหมือนกันฮ่าฮ่าฮ่า พ่อพาไอ้ตัวแสบมากินข้าวได้แล้ว เสียงเรียกของอาที่ดังขึ้นมาจากในตัวบ้านนั้นทำให้การเล่าเรื่องต้องหยุดชะงักลง ปู่หันมาพยักพเยิดให้ผมลุกขึ้นแล้วบอกด้วยน้ำเสียงที่เล่นทีจริงว่า พักแค่นี้ก่อนก็แล้วกันคนเล่าชักหิวข้าวแล้วว่ะ เดี๋ยวค่อยกลับมาเล่าต่อ ปะไปกินข้าวกันได้แล้วไอ้ตัวแสบ